สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะลูก ลูกหยิบหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ แล้วก็ลูกเปิดไปหน้าที่ 72 นะคะ รู้สึกว่าคณิตศาสตร์เราจะเรียนไปได้เร็วนะคะลูก อ่ะ ทีนี้ลูกมาดูเลยนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ ทีนี้เรามาดูนะคะ วันนี้เรื่องของเราก็คือ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ เห็นชัดไหมคะ เขาบอกว่า นิดมีส้ม 9 ผล แบ่งให้น้องในจำนวนไปจำนวนหนึ่ง เหลือส้มอยู่ 5 ผล แสดงว่านิดแบ่งส้มให้น้องกี่ผล เขาบอกว่ามีอยู่ 9 ผล นิดมีอยู่ 9 ผล ทีนี้เขาแบ่งให้น้องสาวเขาไป 5 ผล อ๋อ ไม่ใช่ เขาแบ่งให้น้องไปจำนวนหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่ากี่ผล แต่ว่าเหลืออยู่ 5 ผล เขาถามว่านิดแบ่งส้มไปให้น้องกี่ผลเอ่ยนะคะ ทีนี้เรามาดูข้างล่าง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ 9 ลบกับอะไรเอ่ย ตัวตั้งเขาให้มาก็คือ 9 ใช่ไหมคะลูกจำนวนทั้งหมด ทีนี้ตัวลบของเราเขาบอกไหมเมื่อกี้เขาบอกไหมคะจำนวนหนึ่งเห็นไหมตรงนี้เขาบอกว่าจำนวนหนึ่งซึ่งจำนวนหนึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเลขอะไร มันก็เป็นช่องสี่เหลี่ยม แต่เขาจะมาบอกคำตอบของเราเท่ากับ ก็เหลืออยู่ 5 ผล อันนี้ก็คืออะไรคะ ผลลบก็คือ 5 ใช่ไหมอันนี้ทีนี้เราจะทราบได้ยังไงว่าในช่องสี่เหลี่ยมมันคือเลขอะไร เราก็มาดูอ่ะจะได้ว่าสี่เหลี่ยมเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมก็คือจำนวนส้มที่นิดแบ่งไปให้น้องใช่ไหมคะลูก ทีนี้หาค่าของสี่เหลี่ยม หาค่าได้ยังไงก็คือโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบที่เราเรียนไปเมื่อวานนะคะ ได้ดังนี้เราก็มาดูจาก 9 9 ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 5 เดี๋ยวครูจะปิดอันนี้ไว้ก่อนอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ก่อน 9 ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 5 เราอยากรู้ว่าในช่องสี่เหลี่ยมนี้มันคือเลขอะไร เราก็เอาอะไรคะ เราก็ 9 ใช่ไหมลูก 9 มาลบกับเท่าไหร่ลูก ลูกเอานิ้วขึ้นมาเลย 9 มาลบกับ 5 อ่ะ 9 ใช่ไหมคะ 9 ลบออกไป 5หักเอาออกไป 5 นิ้ว 1 2 3 4 5อ่ะ อันนี้เอาออกไปเราไม่นับแล้ว ทีนี้เหลืออยู่เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 เหลืออยู่ 4 นะคะลูก ทีนี้มาดูและเห็นไหมคะเขาจะคิด5บวก4เห็นไหมคำตอบของเราในที่นี้เมื่อกี้ก็คือ 4 ใช่ไหมลูก เดี๋ยวครูเขียนลงไปในนี้เลยนะ ทีนี้เราก็ลองมาคิดดู อันนี้คือการลบ ทีนี้มาเป็นการบวก พอการบวกเราก็จะต้องเอา ตัวอะไรคะ ผลลบมาบวกกับตัวลบถึงจะได้เป็นตัวตั้ง ซึ่งก็ถูกต้อง 5 บวก 4 5 บวก 4 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 5 บวก 4 ก็จะได้เท่ากับ 9 ซึ่งจะได้ว่าในช่องสี่เหลี่ยมของเราก็คือเลขอะไรลูก เลข 4 นะคะ ดังนั้นนิดแบ่งส้มไปให้น้องกี่ผลคะ ก็คือ 4 ผลนะ ทีนี้เราเรียกในช่องสี่เหลี่ยมนี้ว่าเป็นตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ เขาเรียกในช่องสี่เหลี่ยมที่เขากำหนดมาว่าตัวไม่ทราบค่านะคะ เพราะว่าเขาให้เราหาไงคะลูก เขาเลยให้เราหาในช่องสี่เหลี่ยมดังนั้น ในที่นี้เขาจะเรียกว่าตัวไม่ทราบค่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อให้เราเข้าใจยิ่งขึ้น ตัวอย่างที่ 10 เห็นไหมช่องสี่เหลี่ยม เขาให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมมาลบ 5 เท่ากับ 2 เขาถามเราว่า ช่องสี่เหลี่ยมนี้มีค่าเท่าใด การหาค่าของช่องสี่เหลี่ยมโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ดังนี้ มาดูเลย จากนี้โจทย์ของมันก็คือช่องสี่เหลี่ยมลบ 5 เท่ากับ 2 ทีนี้ลูกดูนะคะเดี๋ยวคุณครูจะปิดตรงนี้ไว้ก่อน คุณครูจะปิดตรงนี้ไว้ก่อน ทีนี้เราจะรู้ทราบได้ยังไงตรงนี้ เราเอา 5 มาลบ 2 ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวตั้งมันจะต้องมีค่ามากกว่าตัวลบหรือเท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องเอา 2 ตัวนี้มาทำอะไรกัน เอามาอะไรคะเรามาดูเลยทีละบรรทัด เอามาบวกกันถูกต้องค่ะ ทีนี้ก็เอา 2 ตัวนี้มาบวกกัน ลองคิดดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่ 5 บวกกับ 2 ได้เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 ได้ 7เรามาดูเห็นไหมคะ และ 5 บวกกับ 2 จะได้เท่ากับ 7 จะได้ว่าในช่องสี่เหลี่ยมก็คือมีค่าเท่ากับ 7 ในนี้ มันจะมีค่าเท่ากับ 7 7 เห็นไหมพอ 7 ลบ 5 7 ลบออกไป 5 1 2 3 4 5 มันก็จะเหลือ 1 2 เหลือ 2 เห็นไหมคะลูก เห็นไหมคะ ตอบ 7ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฝึกทำในแบบฝึกหัดนะคะลูกหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ ลูกเปิดไปหน้าที่ 52 นะคะลูกก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่เราเรียนไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของลูกมาดูเลยนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ทีนี้ข้อที่ 1 ก็คือมีทั้งหมด 12 ข้อนะคะ 12 ข้อย่อยๆเขาบอกว่าให้เราเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องลูกก็ดูเลยนะคะ อันนี้ 3 ลบกับอะไรเอ่ย ในช่องสี่เหลี่ยมก็คือตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมคะ เท่ากับ 1 หมายความว่าถ้าเป็นแบบนี้ นี่เขาให้ตัวตั้งมา ทีนี้เขาถามตัวลบ ตัวลบมันจะได้เท่าไหร่ ก็คือจะต้องเอาตัวตั้ง ไปลบกับเท่าไหร่คะ ตัวผลลบก็คือ 3 มีอยู่ 3 ลบออกไป 1 เหลือเท่าไหร่ลูก 1 2 ลูกก็ใส่ไปเลย 3 ลบ ทีนี้ 3 ลบออกไป 2 ก็จะเหลือเท่าไหร่ ซึ่งก็ถูกต้อง <coughs> อันนี้คือกรณีที่เขาให้เราหาตัวลบนะคะ ส่วนถ้าสมมติว่าเป็นตัวตั้ง เราจะเอามาลบกันได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูก ก็คือไม่ได้ เพราะตัวตั้งมันจะต้องมีค่ามากกว่า การที่มันจะไปลบคนอื่นได้ มันจะต้องมีค่ามากกว่า หรือมันจะต้องมีค่าเท่ากับตัวลบนะคะลูก ซึ่งถ้าเป็นข้อแบบนี้ก็คือเราจะต้องเอาตัวตั้งมา อ๋อ ไม่ใช่ตัวตั้งลูก ขอโทษ ตัวลบมาบวกกับผลลบ มันก็จะได้เป็นตัวตั้งนะคะ อันนี้นะคะ ข้อแตกต่างของมัน อันนี้ให้ทำเองนะคะลูก อันนี้ให้ทำเองนะคะ 12 ข้อ ทีนี้ข้อที่ 2 หาค่าของรูปต่อไปนี้ <coughs> เขาให้หาค่าของรูปต่อไปนี้ ทีนี้ก็ดูเลย อันนี้เขาให้มา เขาถามว่าดินสอนี้เท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ เลขอะไร สมุดนี้เท่ากับเลขอะไร ทีนี้ลูกดูข้อนี้นะคะ เราจะรู้ได้ว่ามันคือเลขอะไร ลูกก็ดูหนังสือ ลูกดูขนาดหนังสือเล่ม อันนี้คือหนังสือมันเล่มใหญ่ มันเท่ากับเลขอะไรคะ เลข 5 บวกด้วย เห็นไหมคะ มันเป็นหนังสือสีแดงเหมือนกัน แต่ขนาดมันเท่ากันไหม ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ ส่วนหนังสือเล่มเล็กนี้เขาก็คือจะแทนเลข 1 ทีนี้เท่ากับดินสอ 5 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยลูก เท่ากับเท่าไหร่ 5 บวกกับ 1 5 มารวมกับ 1 เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็คือเท่าไหร่ลูกก็มาใส่ ดินสอนี้คือหมายเลขอะไร ส่วนสมุดเล่มบางๆนี้ก็คือเลขอะไร ลูกก็เอามาใส่เลยนะคะ สำหรับคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือหน้านี้หน้าเดียวนะคะ หน้า 52 นะคะลูก ส่งงานในโน้ตเช่นเดียวกันนะคะลูก สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ